สกายแล็บตัวจริงนะครับพี่น้อง ไปไหนมาไหนก็พาข้าน้อยไป ถึง 10 20 15 หลักกิโลก็พาไปแล้วมาแล้วครับ ไปถึงถ้ำค้อครับ ไปทอดกฐิน เมื่อออกพรรษาที่แล้วครับ ปีที่กายเนี่ย ก็ไปมาแล้วครับพี่น้อง คิดว่าอยากจะไปพิบูลอยู่ 48 กิโลครับ 50 กิโลโอกาสว่างๆนี่ก็ซ่อมดูสภาพสกายแล็บว่าดีขนาดไหนบางทีก็จะเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ครับ เปลี่ยนหัวเทียนใหม่ วันนี้ว่าจะ ซ่อมแซมว่าจะเอาหัวเทียนมาขัดกับสกายแล็บ นะครับนะ บรรยากาศหลังสวนครับพี่น้องหลังสวน ที่ข้าน้อยเป็นคนวางแผนแล้วก็ปลูกเอาไว้ นะครับ นะ บรรยากาศหลังๆเมื่อคืนนี้ก็อึ่งพญาอึ่งก็ ร้องอยู่แถวเนี้ยมันก็วางไข่มันเปลี่ยนที่ใหม่ ส่วน 18 ล้อก็จอดอยู่นี่ครับ18 ล้อ วันไหนว่างๆเราออกไปสวนก็ซุกไปด้วยครับหรือก็ลากไปเป็นซีรีส์